เป็นจากาศทาคามีได้กายชั้นดุสิตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญมิฆาลาอุบาสิกาได้ถามข้าพระองค์ว่าข้าแต่ท่านอานอนทมนี้ที่พระผู้มีพระภาคทรงสแสดงแล้วอันเป็นเหตุให้คนสองคนคือคนหนึ่งประพฤติพรหมจรรย์คนหนึ่งไม่ประพฤติพรหมจรรย์จะเป็นผู้มีคติเสมอกันในสัมปรายะ อันวินยูชนจะพึงรู้ทั่วถึงได้อย่างไรคือบิดาฉันชื่อปุรานะเป็นผู้ประพฤติพรหม,มจรรย์ประพฤติทางไกลงดเว้นจากเมถุนอันเป็นธรรมของชาวบ้านท่านทำการละแล้วพระผู้มีพระภาคทรงพยากรณ์ว่าเป็นสกะทาคามีได้กายชั้นดุสิตปุรุษชื่ออิสิทัตะผู้เป็นที่รักของวิดาฉัน ไม่เป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์แต่ยินดีด้วยภรรยาของตนแม้เขาทำกาละแล้วพระผู้มีพระภาคก็ทรงพยากรณ์ว่าเป็นสก,กทาคามีได้กายชั้นดุสิตข่าแต่ท่านอานอนทมนี้ที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้วอันเป็นเหตุให้คนสองคนคือคนหนึ่งประพฤติพรหมจรรย์คนหนึ่งไม่ประพฤติพรหมจรรย์ จะเป็นผู้มีคติเสมอกันในสามพรายะอันวินยูชนจะพึงรู้ทั่วถึงได้อย่างไรเมื่อมิขาสาลาอุบาสิกากล่าวอย่างนี้แล้วข้าพระองค์ได้กล่าวกับมิขาดสาลาอุบาสิกาว่าน้องหญิงก็ข้อนี้พระผู้มีพระภาคทรงพยากรณ์ไว้อย่างนี้แลอานน์ก็มิขาดสาลาอุบาสิกาเป็นพาลไม่ฉลาดเป็นคนบอด มีปัญญาทึบเป็นอะไรและสัมมาสัมพุทธ,ธะเป็นอะไรในยานเครื่องกําหนดรู้ความยิ่งและหย่อนแห่งอินทรีย์ของบุคคลอานนท์พวกคนพูดถือประมาณย่อมประมาณในเรื่องนั้นว่าทำแม้ของคนนี้ก็เหล่านั้นแหละทำแม้ของคนอื่นก็เหล่านั้นแหละเพราะเหตุอะไรในสองคนนั้นคนหนึ่งเลวคนหนึ่งดี ก็การประมาณของคนผู้ถือประมาณเหล่านั้นย่อมเป็นไปเพื่อไม่ใช่ประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความทุกข์สิ้นกาลนานเพราะกระแสะแห่งธรรมย่อมถูกต้องบุคคลน,นี้ใครเล่าจะพึงรู้เหตุนั้นได้นอกจากตถาคตอานน์เพราะเหตุนั้นแหละเธอทั้งหลายอย่าได้เป็นผู้ชอบประมาณในบุคคลและอย่าได้ถือประมาณในบุคคล เพราะผู้ถือประมาณในบุคคลย่อมทำลายคุณวิเศษของตนเราหรือผู้ที่เหมือนเราพึงถือประมาณบุคคลได้